ในที่สุดก็ถึงวันนี้สักที ผมพึมพำกับตัวเอง ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปก็เป็นวันหยุดยาวแล้ว ในที่สุดก็จะได้พักผ่อนสักที หลังจากการโหมงานอย่างหนักในช่วงที่ผ่านมา จริงๆก็อยากจะนอนเฉยๆ ไม่ทำอะไรสัก สองสาม วัน เพื่อให้ร่างกายได้พักอย่างเต็มที่ แต่ว่าพอนัดกับเพื่อนๆไว้ว่าจะไปเที่ยวกันในช่วงวันหยุด จะให้เบี้ยวนัดก็ไม่ได้ ผมไม่ชอบให้คนอื่นมาว่าว่าเป็นคนไม่รักษาคำพูด อีกอย่างกว่าเพื่อนในกลุ่มจะนัดหมายรวมตัวกันได้ ก็ไม่ใช่เรื่องง่าย เอาไว้ค่อยกลับมาพักหลังจากเที่ยวเสร็จก็ได้ จะว่าไปพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางกันแล้ว ผมควรไปเตรียมตัวเก็บข้าวของให้เรียบร้อย พรุ่งนี้จะได้ไม่วุ่นวาย จำได้ว่าหนึ่งเพื่อนสนิทของผมบอกว่า จุดหมายในครั้งนี้คือการไปเที่ยวและค้างแรมในป่าแห่งหนึ่งที่ภาคเหนือ ถ้าไม่ใช่เพราะความเห็นชอบจากเพื่อนส่วนใหญ่ ผมคงไม่ยอมแน่นอน อุตส่าห์ได้พักจากงานทั้งที ไม่รู้ว่าจะเอาตัวเองไปลำบากกันทำไม แต่ก็นะ บ่นไปตอนนี้ก็ไม่ได้อะไร รีบจัดของให้เสร็จ แล้วไปอาบน้ำนอนดีกว่า พรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า ไปรวมตัวกันที่บ้านของพี่กล้า รุ่นพี่ในกลุ่มของพวกเรา ซึ่งน่าจะเตรียมเรื่องรถ เรื่องการเดินทางไว้แล้ว จะว่าไปแล้วพอคิดถึงเรื่องในวันพรุ่งนี้ ก็ทำให้รู้สึกตื่นเต้นอยู่ไม่น้อยเลย หลังจากที่ไม่ค่อยได้เจอกัน ไม่รู้ว่าทุกคนเป็นยังไงกันบ้าง วันต่อมา นาฬิกาปลุกของผมดังขึ้น ในเวลาเจ็ดโมงครึ่ง ผมลุกขึ้นมาปิดเสียงนาฬิกาด้วยความงัวเงีย บ้าจริง รู้สึกไม่สดชื่นเลย คงเพราะเมื่อคืนเอาแต่ตื่นเต้นจนนอนไม่หลับ ผมสะบัดหน้าเล็กน้อย ก่อนจะลุกขึ้นไปอาบน้ำแต่งตัว ก่อนเดินทางไปยังสถานที่นัดหมาย พอไปถึงก็เห็นว่าทุกคนมารวมตัวกันพร้อมแล้ว ผมเปิดประตูลงจากรถ แล้วเข้าไปทักทายทุกคน หลังจากที่สอบถาม ก็ได้ความว่าจุดหมายในครั้งนี้ก็คือน้ำตกที่ตั้งอยู่ในป่า เนื่องด้วยป่านี้ไม่ใช่สถานที่ท่องเที่ยว มันจึงดูอันตรายสำหรับพวกเรา นนท์เพื่อนคนหนึ่งในกลุ่ม ก็ได้ติดต่อว่าจ้างนายพรานให้มาคอยดูแลพวกเราในระหว่างที่อยู่ในป่า สำหรับการเดินทางในครั้งนี้ ประกอบไปด้วยคนหกคน ผู้ชายสี่คน และผู้หญิงอีกสองคน แบ่งเป็นสองกลุ่ม ไปรถสองคัน ขณะที่รถกำลังเคลื่อนที่ไปสู่จุดหมาย ผมก็เหม่อมองออกไปที่นอกหน้าต่าง พร้อมกับหวังว่าการเดินทางมาเที่ยวในครั้งนี้จะเป็นไปได้อย่างราบรื่น หลังจากใช้เวลาในรถหลายชั่วโมง ในที่สุดก็มาถึงสักที จุดหมายแรกที่มาถึงก็คือบ้านของนายพรานที่นนท์ได้ติดต่อไว้ ซึ่งตอนนี้ก็ดูเหมือนว่าเจ้าบ้านจะรอต้อนรับพวกเราอยู่แล้ว พวกเราทักทายนายพราน ก่อนที่นายพรานจะให้พวกเราเข้าไปพักผ่อนในบ้าน แล้วก็เตรียมหาน้ำหาอาหารมาให้ หลังจากทานอาหารกันเสร็จ พรานก็ได้เรียกพวกเราทุกคนไปคุย พรานบอกพวกเราว่า หากอยากจะเข้าไปเที่ยวกันอย่างปลอดภัย ทุกคนต้องทำตามที่พรานบอกอย่างเคร่งครัด รวมถึงได้แจ้งรายละเอียดต่างๆที่พวกเราควรรู้และปฏิบัติตัวเมื่ออยู่ในป่า เมื่อเข้าใจกันดีแล้ว พวกเราทั้งหมดก็แยกย้ายกันไปนอน วันต่อมา พวกเราถูกพรานปลุกไปล้างหน้าตั้งแต่เช้าตรู่ เพื่อจะได้เตรียมตัวเดินทางกัน ในระหว่างการเดินทางก็ปกติดี มีพรานคอยบอกคอยเตือนอยู่เป็นระยะระยะ เดินทางกันจนมาถึงช่วงเที่ยงวัน พรานก็บอกให้พวกเราทุกคนพักก่อน ผมรู้สึกปวดฉี่ ก็เลยขอพรานแวะเข้าไปข้างทาง พรานก็เตือนว่าอย่าเข้าไปลึกนัก เดี๋ยวเกิดอันตรายอะไรจะช่วยไม่ทัน ผมพยักหน้ารับทราบ แล้วเดินแยกตัวออกจากกลุ่มไป ผมเดินลึกเข้าไปเพื่อหาที่เหมาะๆ ขณะที่ยืนทำธุระอยู่ ตาผมก็เหลือบไปเห็นกระดาษแผ่นหนึ่งแปะอยู่บนต้นไม้ จากอีกฝั่งที่ผมยืนอยู่ ด้วยความสงสัยว่าคือกระดาษอะไร หลังจากที่ทำธุระเสร็จแล้ว ผมก็เดินเข้าไปหาต้นไม้ต้นนั้น แล้วยื่นหน้าเข้าไปอ่าน มันมีข้อความระบุไว้ว่า สวัสดี ถ้าคุณพบโน้ตแผ่นนี้ ก็อาจเป็นไปได้ว่า ตอนนี้คุณคงกำลังต้องการหาความท้าทาย หรือไม่ก็เรื่องตื่นเต้นให้กับชีวิต ในโน้ตนี่เขียนกฎที่คุณต้องปฏิบัติตามเอาไว้ ที่คุณต้องทำก็แค่ทำความเข้าใจในสิ่งที่กฎบอก และทำตามนั้นอย่างเคร่งครัด คำเตือน ถ้าหากคุณยังรู้สึกว่าชีวิตของตัวคุณเองยังมีค่า และไม่อยากเสี่ยงกับสิ่งที่จะตามมา อย่าแตะกระดาษนี่ หันหลังกลับไปและลืมเรื่องที่เจอกระดาษแผ่นนี้ซะ ถ้าหากคุณแตะกระดาษ จะถือว่าคุณได้ยอมรับแล้ว ข้อหนึ่ง ให้แหงนหน้ามองบนท้องฟ้า คุณเห็นพระจันทร์กี่ดวง ถ้าเห็นแค่หนึ่งดวง ต้องขอบอกเลยว่าคุณคงทำบุญมาดี คืนนี้จะไม่มีอะไรผิดปกติเกิดขึ้น แค่รอจนเช้าคุณก็จะรอดกลับไปได้ แต่ถ้าบนฟ้ามีพระจันทร์อยู่สองดวง เสียใจด้วยนะ คืนนี้จะเป็นคืนที่ยากลำบากที่สุดในชีวิตคุณเลย ภาวนาต่อทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณนับถือซะ เผื่อพวกเขาจะปกป้องคุณได้บ้าง ข้อสอง อย่าพยายามเดินไปมาแบบมั่วซั่ว ไม่ว่ายังไงคุณก็เดินออกจากป่านี้ไม่ได้หรอก และการทำแบบนั้นจะถือเป็นการล่อให้นักล่าทั้งหลายในป่าออกล่าคุณเร็วขึ้น ที่คุณต้องทำคือการหันหลังให้กับต้นไม้ที่กระดาษแผ่นนี้แปะอยู่ แล้วเดินตรงไปเรื่อยๆ จนกว่าจะเจอต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีผ้าสีขาวผูกอยู่ ข้อสาม ในระหว่างทางที่เดินไป คุณอาจจะได้พบกับใครสักคน ไม่ว่าจะรู้จักหรือไม่ พวกเขาจะทำเป็นเหมือนมาให้การช่วยเหลือ แต่ไม่ว่าพวกเขาจะทำอะไร พูดอะไร หรือชวนไปไหน ไม่ต้องไปสนใจ ปฏิเสธเขาไปเรื่อยๆก็พอ เมื่อเห็นว่าคุณไม่มีท่าทีสนใจ เขาก็จะถอยไปเอง จำไว้ว่าในป่าตอนนี้ คุณคือสิ่งเดียวที่ยังมีชีวิตอยู่ อย่าให้ป่าล่อลวงคุณได้ ข้อสี่ ถ้าคุณได้ยินเสียงบางสิ่งวิ่งเข้ามาทางด้านหลัง ให้วิ่งตรงไปข้างหน้าให้เร็วที่สุดเท่าที่จะทำได้ แต่อย่าหันไปมองมัน ถ้าเสียงนั้นหยุดวิ่ง คุณก็ต้องหยุด คุณจำเป็นต้องมีสติไว้ คอยฟังเสียงให้ดี และที่สำคัญอย่าให้มันจับได้ การถูกกินทั้งเป็นมันไม่สนุกหรอกนะ มันจะเลิกล่าคุณก็ต่อเมื่อคุณไปถึงต้นไม้ที่เป็นจุดหมายได้ ข้อห้า ยินดีด้วยถ้าคุณผ่านข้อเมื่อกี้และมาถึงอย่างต้นไม้นี่ได้ สำหรับในคืนนี้ต้นไม้ต้นนี้คือสิ่งที่ปลอดภัยที่สุด เพราะอย่างน้อยมันก็ไม่ได้ทำอะไรคุณโดยตรง ทำให้คุณพอจะมีเวลาได้พักเหนื่อยบ้าง แต่ก่อนหน้านั้นให้คุณแกะผ้าสีขาวออกจากต้นไม้ และมาผูกไว้ที่ตัวเองซะ คุณจะได้ใช้มันในภายหลัง ทันทีที่ผมอ่านกฎข้อห้าจบ ผมก็ทำหน้างุนงงเล็กน้อย ในป่าในเขา ใครมาแกล้งอะไรแบบนี้กันนะ ผมเลื่อนตาผ่านๆไปส่วนที่เหลือของกระดาษ ยังมีกฎเหลืออีกหลายข้อ แต่พอก่อนดีกว่า ผมแวะออกมาพักใหญ่แล้ว จะว่าไปสิ่งที่อยู่บนกระดาษนี่ก็น่าสนใจดี เอากลับไปให้ทุกคนดูดีกว่า ผมดึงกระดาษออกจากต้นไม้ ทันใดนั้นบรรยากาศรอบตัวผมก็เปลี่ยนไป ทั้งป่ามืดจนมองไม่เห็น อากาศเย็นเยือก รวมทั้งเงียบจนได้ยินเสียงหัวใจตัวเองเต้น ผมตั้งสติ เปิดกระเป๋า ควานหาไฟฉาย ดีนะที่เตรียมไว้เผื่อต้องใช้ นี่มันเกิดอะไรขึ้น เมื่อกี้ยังเป็นช่วงเที่ยงอยู่เลย ทำไมอยู่ๆถึงได้มืดขนาดนี้ ผมส่องไฟฉายไปรอบๆ แล้วผมก็ต้องตกใจตอนที่แหงนหน้าขึ้นไปบนฟ้า มีพระจันทร์สองดวง ผมกัดฟันตัวเองดังกรอดๆ ก้มมองไปที่กระดาษในมือ เรื่องจริงเหรอวะ ผมค่อยๆเริ่มตั้งใจอ่านสิ่งที่อยู่ในกระดาษอีกครั้ง ไม่ว่านี่จะเป็นเรื่องจริงหรือเปล่า แต่ทำตามกฎนี้ไปก่อนน่าจะดีกว่า กฎข้อหนึ่งผ่านไปโดยบังเอิญ ถ้างั้นตอนนี้ก็ต้องเริ่มที่ข้อสอง ผมหันหลังกลับแล้วเดินตรงออกไป ถ้าไม่มีไฟฉายจะเดินเป็นทางตรงได้ไงวะ มืดขนาดนี้ ผมสบถกับตัวเอง เดินมาได้สักพัก ผมก็เห็นแสงไฟฉายกำลังตรงมาหาผม คนที่ถือไฟฉายวิ่งเข้ามาก็คือพรานนั่นเอง นี่คุณ คุณมาทำอะไรแถวนี้ ผมออกตามหาซะทั่ว ไป ไปกับผม พวกเพื่อนๆคุณเขากำลังเป็นห่วง ผมออกมาเดินเล่นครับ พรานกลับไปก่อนเลย เดี๋ยวผมตามไป ผมปฏิเสธไปตามที่กฎข้อสามว่าไว้ แต่เจ้าสิ่งที่รูปร่างเหมือนพาน ก็ยังตามตื้อผมไม่เลิก ผมเลยเลือกที่จะทำเป็นไม่สนใจ แล้วเดินต่อไป สักพักหนึ่งสิ่งนั้นมองผมด้วยสีหน้าไม่พอใจ ก่อนจะค่อยๆออกห่างจากผม จนถึงตอนนี้สิ่งที่เขียนอยู่ในกระดาษ ก็ค่อยๆเกิดขึ้น แปลว่ากฎนั่นเป็นเรื่องจริง ถ้าหากผมอยากรอด ผมคงต้องทำตามอย่างเลี่ยงไม่ได้ แต่ตอนนี้ที่น่ากังวลก็คือกฎข้อที่สี่ แม้จะไม่รู้ว่าต้องเผชิญกับตัวอะไร แต่ผมต้องมีสมาธิถ้าไม่อยากถูกกิน งั้นในเมื่อตอนนี้ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้น ผมควรรีบไปให้เร็ว จะได้เข้าใกล้ต้นไม้ที่เป็นจุดหมายมากขึ้น ผมเริ่มเดินให้เร็วขึ้น มันน่าจะดีกว่าการวิ่งในตอนนี้ ผมจำเป็นต้องเก็บแรงไว้หนี เมื่อเดินต่อมาได้สักพัก ผมได้ยินเสียงของบางสิ่งวิ่งเข้ามาจากข้างหลังไกลๆ ผมเริ่มออกวิ่ง วิ่งให้เร็วที่สุดเท่าที่เคยมาในชีวิตนี้เลย ผมเพิ่งรู้ว่าการวิ่งไปด้วย ฟังเสียงสิ่งที่ตามมาด้วย มันยากมาก ยิ่งในความกดดันแบบนี้อีก ตอนนี้เสียงนั้นหยุดแล้ว ผมหายใจหอบจากความเหนื่อย แต่หูผมยังคงตั้งใจฟังเสียงที่จะเกิดขึ้นอยู่ เสียงวิ่งดังขึ้นอีกครั้ง ผมเองก็ออกวิ่งเหมือนกัน แต่เหมือนผมจะได้ยินเสียงนั้นเข้าใกล้มาอีก ผมต้องวิ่งเร็วกว่านี้ แต่ว่าตอนนี้ผมทั้งเหนื่อยจนแทบจะวิ่งไม่ไหว ทั้งความรู้สึกกลัวที่แล่นไปทั่วทั้งร่างอีก นี่ผมต้องวิ่งไปอีกไกลแค่ไหน หลังจากที่วิ่งวิ่งหยุดหยุดอยู่ สามสี่ รอบ ผมก็มองเห็นต้นไม้ต้นใหญ่ที่มีผ้าสีขาวผูกไว้ในระยะสายตา ผมกั้นใจเร่งความเร็วเท่าที่ยังพอมีเหลืออยู่ แล้วก็ไปถึงต้นไม้นั่น ผมทิ้งตัวลงนอน รู้สึกเจ็บแปลบที่หน้าอก การหายใจเข้าออกลำบากกว่าที่เคย แต่ก็ไม่เป็นไร ตอนนี้ผมน่าจะปลอดภัยแล้ว เสียงนั้นก็หายไปแล้วด้วย ผมลุกไปแกะผ้าที่ผูกอยู่ตรงกิ่งไม้ออก แล้วเอามาพันไว้ที่แขน จากที่กฎข้อห้าบอกไว้ ผมน่าจะยังมีเวลาให้พัก ผมนั่งลงหยิบกระดาษกฎขึ้นมา ยังเหลืออีกหลายข้อที่ผมยังไม่ได้อ่าน ข้อหก หากคุณโชคร้ายตอนที่พักอยู่ใต้ต้นไม้ คุณจะได้ยินเสียงเหมือนเชือกแกว่งไปมา อย่าแหงนหน้าขึ้นไปมอง ขอบอกเลยว่าคุณไม่อยากเห็นร่างที่อยู่ข้างบนนั้นหรอก ถึงแม้ว่าการที่ต้องพักอยู่ตรงที่ที่มีร่างของใครก็ไม่รู้ห้อยอยู่ อาจจะทำให้คุณรู้สึกกลัวหรือไม่ปลอดภัย แต่อย่ากังวลไปเลย ร่างนั่นจะไม่ทำอะไรคุณหรอก ข้อเจ็ด คุณจะเห็นว่ามีดวงตาสีแดงสดกำลังมองมาที่คุณ ให้จ้องดวงตานั้นเอาไว้ โดยกระพริบตาให้น้อยที่สุด เพราะทุกๆครั้งที่คุณกระพริบตา มันจะเข้าใกล้มาเรื่อยๆ ถ้าคุณทำได้ดี มันก็จะจากไปเอง ข้อแปด คุณจะได้ยินเสียงกรีดร้องดังขึ้นมา ไม่ต้องไปสนใจว่าเสียงนั้นดังมาจากไหน สิ่งที่คุณต้องทำก็คือรีบปีนขึ้นไปซ่อนบนต้นไม้ซะ วงเล็บเปิด สำหรับผู้โชคร้ายจากข้อหก ถ้าคุณไม่มั่นใจว่าตัวเองมีจิตใจที่เข้มแข็งพอ คุณต้องปีนต้นไม้ขึ้นไปโดยห้ามมองร่างนั่น วงเล็บปิด หลังจากที่ขึ้นไปแล้ว คุณจะเห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง ที่กำลังวิ่งวนไปมาในพื้นที่รอบๆนี้อย่างบ้าคลั่ง อยู่ให้นิ่ง ห้ามส่งเสียง ถ้าเธอหาคุณไม่เจอ เธอจะวิ่งไปมาอีกสักพัก แล้วก็จะวิ่งจากไป ข้อเก้า ตอนนี้ลงมาจากต้นไม้ และเตรียมตัวไปต่อ คุณคงเห็นแล้วว่าผู้หญิงคนเมื่อกี้วิ่งไปทางไหน ให้คุณเดินไปอย่างทางตรงกันข้าม ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ปลายทางที่คุณจะไปเจอ ก็คือกระท่อมเก่าๆหลังหนึ่ง แต่ถ้าไม่ใช่ สิ่งที่จะรออยู่ปลายทาง ก็คือผู้หญิงคนเมื่อกี้ และถ้าเป็นแบบนั้น จงภาวนาให้ตัวเองตายแบบไม่ทรมาน เพราะไม่มีอะไรจะช่วยคุณได้แล้ว ข้อสิบ ถ้าคุณไปถึงอย่างกระท่อมแล้ว ให้เคาะประตูสามครั้ง แล้วรอสักพัก จะมีหญิงชราเปิดประตูออกมา เธอจะถามหาผ้าสีขาวพร้อมกับกระดาษกดนี่ หลังจากนั้นเธอจะเชิญให้เข้าไปพักในกระท่อม ไม่ต้องกลัว เธอจะไม่ทำอันตรายคุณ หลังจากที่เข้าไปพักแล้ว ค่ำคืนยาวนานที่แสนทรหดก็จะจบลง คุณจะได้กลับไปอย่างที่ที่คุณจากมา แต่ในกรณีที่คุณไม่มีกระดาษกดให้เธอ เธอจะให้คุณอยู่ข้างนอกนั่นจนกว่าจะเช้า กลับกัน ถ้าคุณไม่มีผ้าสีขาวให้เธอ เธอก็จะยังชวนให้คุณเข้าไปในกระท่อม ไม่ใช่ในฐานะแขก แต่เป็นอาหารเช้าของเธอแทน ผมใช้เวลาอ่านและทำความเข้าใจกฎที่เหลืออยู่สักพัก แต่ไม่มีวี่แววของเสียงเชือกแกว่งจากกฎข้อหก แปลว่าผมยังพอจะมีโชคเหลืออยู่บ้าง งั้นสิ่งต่อไปที่จะเกิดก็คือข้อเจ็ด จะให้เล่นจ้องตากันใช่ไหม ได้เลย ผมมองไปรอบๆ ดีนะที่ตรงนี้ไม่มีลมพัดผ่าน ไม่งั้นคงเป็นปัญหาแน่ เอาละนั่นไง ผมเห็นมันแล้ว ดวงตานั่นใหญ่กว่าที่คิดมาก จากมุมมองตรงนี้ของผม อาจจะใหญ่พอๆกับลูกเทนนิสเลย ผมจ้องกับมันอยู่สักพัก ก่อนที่มันจะหายไป ผมเผลอกระพริบตาไปสองครั้ง แวบหนึ่งคิดว่าจะไม่รอดซะแล้ว ต่อไปข้อแปด ไม่ต้องรอให้ได้ยินเสียง ผมรีบปีนขึ้นไปบนต้นไม้ อย่างน้อยก็จะได้มีเวลาหาที่เหมาะๆในการซ่อน อยู่ๆก็มีเสียงกรีดร้องดังขึ้น เป็นเสียงกรีดร้องแหลมสูง และสยดสยองที่สุดที่ผมเคยได้ยินมาเลย สิ่งนั้นวิ่งมาทางต้นไม้ที่ผมอยู่ พอเข้ามาใกล้ๆ สิ่งที่ผมเห็นนั่นก็คือ สิ่งมีชีวิตรูปร่างคล้ายผู้หญิง แต่มีบางส่วนที่ผิดแปลกไป ท่อนแขนยาวจนมือลงมาบรรจบกับพื้น นิ้วมือที่ใหญ่โตผิดปกติ ขากรรไกรล่างห้อยลงมาจนถึงช่วงต้นคอ ฟันแหลมคมเต็มปาก ทันทีที่ผมเห็นภาพนี้ ความกลัวก็เข้ากัดกินผม ลมหายใจของผมปั่นป่วนไปหมด แต่ผมก็จำเป็นต้องจ้องเธอไว้ จะได้รู้ว่าเธอวิ่งไปทางไหน เธอยังคงวิ่งพล่านไปมา พร้อมกับกรีดร้องไม่หยุด ไม่อยากจะคิดเลยว่าถ้าโดนเธอจับได้ สภาพผมจะกลายเป็นแบบไหน ผมจ้องเธอต่อไป ตอนนี้เธอทำท่าทางดูเหมือนกำลังจะไปแล้ว ผมรอเธอวิ่งออกไปจนลับสายตา ลงจากต้นไม้แล้วเดินไปยังทิศทางตรงกันข้ามทันที ผมกึ่งเดินกึ่งวิ่ง อยากจะไปให้ถึงกระท่อมนั้นไวๆ ทุกอย่างจะได้จบสักที ผมจะรับไม่ไหวอีกต่อไปแล้ว ไม่รู้ว่าใช้เวลาไปเท่าไหร่ แต่ในที่สุดผมก็มาถึงกระท่อมจนได้ ผมเคาะประตูสามครั้ง จากนั้นก็มีหญิงชราเปิดประตูออกมา ไม่ต้องรอให้บอก ผมรีบยื่นผ้าขาวกับกระดาษกดให้ หญิงชรารับของพวกนั้นไปแล้วยิ้มให้กับผม จากนั้นก็ทำท่าผายมือเหมือนเชิญให้ผมเข้าไป พอผมเดินเข้ามาแล้ว ในกระท่อมนี่ก็เหลือแค่ผมคนเดียว ไม่รู้ว่าหญิงชราคนเมื่อกี้หายไปไหน แต่ช่างเถอะ ผมอยากพัก อยากหลุดออกจากเรื่องนี้เต็มทีแล้ว ผมเดินไปล้มตัวลงนอนบนแคร่ไม้ไผ่ในกระท่อม หลับตาลงพร้อมกับหวังว่าทั้งหมดนี่จะเป็นแค่ความฝัน ไอที เฮ้ย ไอที ผมได้ยินเสียงเรียก พร้อมกับรู้สึกได้ถึงแรงเขย่า ผมค่อยๆลืมตาขึ้น แล้วก็เห็นว่าตอนนี้ทุกคนกำลังยืนล้อมและมองมาที่ผม ผมลุกขึ้นนั่ง มองไปรอบๆ แล้วก็ถามว่า กูหลับไปนานยังวะ ก็ประมาณยี่สิบนาทีหลังจากที่มึงแยกออกมา ดีนะที่เดินเข้ามาไม่ลึกเท่าไหร่ ไม่งั้นหากันลำบากแน่ โทษทีว่ะ พอดีรู้สึกไม่ค่อยสบาย คงน่าจะเพราะพักผ่อนน้อย งั้นวันนี้พวกเรากลับกันก่อนดีกว่า ในป่าในเขา ถ้าอาการหนักขึ้นจะแย่เอา ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย ไอ้หนึ่งกับพี่ก้าช่วยกันประคองผมลุกขึ้น แล้วพวกเราก็พากันเดินออกจากป่า ถึงแม้จะไม่รู้ว่าเรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นเป็นเรื่องจริงหรือผมแค่หลอนไปเอง แต่หลังจากวันนี้ผมขอสัญญากับตัวเองเลย ชีวิตนี้จะไม่ขอเข้าไปในป่าอีก ไม่ว่าจะยังไงก็ตาม